สาร antioxidant นะครับมีหลากหลายชนิด แล้วก็แต่ละชนิดนี่จะทำงานแตกต่างกันไป มีงานวิจัยที่พบว่าเครื่องดื่ม super antioxidant ที่สกัดจากผลร็อกซ์เบอร์กี้ลูกยอ sea buckthorn และ superfruit ต่างๆ สามารถที่จะช่วยชะลอความเสื่อมได้ เป็น anti-aging drink นะครับ แต่ไม่ใช่ชะลอความเสื่อมแค่เรื่องของผิวพรรณนะครับ แต่เป็นการชะลอความเสื่อมในระดับเซลล์ และอวัยวะต่างๆของร่างกายด้วย นักวิจัยค้นพบว่าความเสื่อมในระดับเซลล์เกิดขึ้นตั้งแต่ที่ ดี เอ็น เอ เลยนะครับ เขาค้นพบว่าที่ส่วนปลายของ ดี เอ็น เอ เรียกว่าเทโลเมียร์ ความยาวของเทโลเมียร์เนี่ยจะหดสั้นลงเมื่อเราแก่ตัวมากขึ้น นอกจากนี้ยังพบว่าความยาวของเทโลเมียร์ที่สั้นลงมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับโรคที่เกี่ยวกับความเสื่อมชราทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบสมองนะครับ พาร์กินสัน อัลไซเมอร์ หรือแม้แต่โรคของระบบหลอดเลือดหัวใจ รวมถึงโรคร้ายๆ อย่างโรคมะเร็ง ก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับความสั้นของเทโลเมียร์ด้วย จากงานวิจัยค้นพบว่าผลร็อกซ์เบอร์กี้มีสารสำคัญที่ช่วยในการซ่อมแซมเทโลเมียร์ให้ยาวขึ้นได้ จึงมีการนำมาพัฒนาเป็นเครื่องดื่ม super antioxidant กับ superfruit ต่างๆนะครับ แล้วมีการนำไปทดลองกับเซลล์ในห้องปฏิบัติการ พบว่าสามารถที่จะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์สมองได้ ดังนั้นจึงเป็นความหวังนะครับในการที่จะช่วยต่อต้านความเสื่อมของสมอง ป้องกันโรคที่เกิดกับสมองเสื่อมจากวัยชรานะครับ รวมทั้งมีการทดลองพบว่าสามารถช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์รากผมด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่ออายุมากขึ้น ผมก็จะบางลงเพราะว่ารากผมอ่อนแอนั่นเอง นี่จึงเป็นอีกหนึ่งความหวังใหม่ในการชะลอความเสื่อมจากวัยชรานั่นเอง